TikTok อะไรอ่ะ
สวัสดีครับน้องน้ำเหนือครับผม
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
หนูจะกลับบ้านแล้วครับ ยายคุณยายเปี่ยมเอ้ยหนูจะกลับบ้านแล้วนะลูกนะ โอ้หนูจะกลับชลบุรีแล้วนะ โอ้หนูจะกลับแล้วโอ้ หนูจะกลับแล้วนะ โอ้ยโอ้ย หนูจะกลับแล้วเนอะหนูจะกลับบ้านแล้วเนอะ โอ้ยหาน้ำเหนือเอ้ยหาลิงหน่อยเอ้ยหนูจะกลับบ้านแล้วนะ โอ้ยจะกลับบ้านแล้วนะลูกนะ เอ้ยโอ้จำมัมเลยเฮ้ยจำมัมเลยเอ้ย เอ้ยหนูจะกลับบ้านแล้วบอกพี่ต้อมยังหนูจะกลับบ้านแล้วเนอะหนูจะกลับบ้านแล้วเนอะ
เจอลุงขนาดนี้ไม่ต้องกลัวใครอะ
เอ อ เอ้ยหนูจะกลับบ้านแล้วนะลูกนะ โอ้หนูจะกลับบ้านแล้ว งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ